สวัสดีครับ ห่างหายกันไปนานกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ผมขอแนะนำสถานที่แห่งนี้เลยครับผม บ้านสไตล์เพอรานากันนะฮะ บ้านอาจ้อนะฮะ ซึ่งแปลว่าท่านทวดหญิงนะครับ อยู่ที่นี่เลย จังหวัดภูเก็ตครับผมไม่ไกลจากสะพานสารสินนะฮะ บ้านหลังนี้นะครับ พาคุณย้อนยุคไปสู่ปี 1936 นะครับ อาคารนั้นโอ้โหแบบสวยครับผม นอกจากนี้นะฮะบรรยากาศรอบๆบ้านเนี่ย เวลาพระอาทิตย์ใกล้จะ ลับขอบฟ้าแบบนี้ สวยมากๆจริงๆฮะโอ้โหบรรยากาศรอบบ้าน มีสระน้ำมีสะพานฮะให้คุณได้ถ่ายรูปนะครับ กันอย่างจุใจนะฮะ อย่างที่บอกกันไปครับผมที่ตั้งของบ้านอาจ้อนั้นไม่ไกลจากสะพานสารสินครับผมซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากจุดของท่าฉัตรไชยด้วยนะฮะอยู่ไม่ไกลจากท่าเรือยอชต์ฮาเวนด้วยครับผมบรรยากาศภายในบ้านนั้นพาคุณย้อนยุคกันไปเลยนะฮะเป็นการตกแต่งภายในบ้านนะครับ หน้าต่างเปิดโปร่งโล่งสบายนะฮะต้อนรับ ลมนะฮะจากทุกทิศทุกทางนะครับ เนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยเรายังไม่มี เรายังไม่มีแอร์เนาะก็จะต้องการลมจากธรรมชาตินะครับ นอกจากนี้นะครับในบ้านยังรวบรวมของไว้เยอะๆเยอะแยะมากกันเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นถ้วยชามนะครับเข้าของเครื่องใช้ณสมัยนั้นนะครับ เหมือนคุณนั้นเดินทางข้ามเวลาย้อนยุคเข้าไปในยุค 1936 กันเลยนะครับผมซึ่งแรงบันดาลใจในการสร้างบ้านหลังนี้นะฮะมาจากประเทศปีนังนั่นเองนะครับ ซึ่งสมัยก่อนนะครับจังหวัดภูเก็ตของเราเนี่ย นะฮะจะส่งลูกหลานไปเรียนที่ปีนัง เนื่องจากปีนังเนี่ยนั่งเรือไปยังใกล้กว่า เดินทางไปกรุงเทพเสียอีกนะครับผมซึ่งทำให้มีอิทธิพลในการสร้างบ้านตามแบบของเพอรานากันสิงคโปร์นั่นเองครับผม มีความสวยงามมากนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของบ้านหลังนี้เลยครับผมเป็นดอกโบตันนั่นเองครับผมซึ่งนะฮะเขาได้ใช้ตัวดอกโบตันนี้นะฮะเป็นสัญลักษณ์ของคุณทวดหญิงและก็บรรดาลูกๆนั่นเองครับผมอันนี้เป็นห้องพักนะครับห้องนอนนะฮะที่เขาจัดตกแต่งรวมถึงการประดับตกแต่งภายในบ้านนะฮะได้รับการออกแบบจากสถาปนิกนะครับที่ทำให้เกิดความสวยงามนะฮะมีเสน่ห์นะฮะโอ้โหแบบสุดยอดกันเลยจริงๆครับผม นี่คือนะฮะนอกจากจะเป็นบ้านนะครับผมบ้านหลังนี้นะฮะเมื่อก่อนเนี่ยเขาได้ถูกทิ้งร้างไว้ครับผมแล้วก็มีการกลับมารีโนเวทตกแต่งนะฮะและก็เปิดให้บริการนะครับสามารถที่จะเขาเรียกว่าเป็นโฮมสเตย์ได้ด้วยนะครับจัดตกแต่งเป็นนิทรรศการให้ได้รับชมกันด้วยครับผมนอกจากนี้อย่างที่บอกไปนะครับคำว่าโฮมสเตย์ในที่นี้หมายถึงคุณสามารถไปพักที่นี่ได้ด้วยครับผม นอกจากนี้ฮะนี่เลยนะครับ ร้านโต๊ะแดงครับผม Vintage Dining ครับผมที่นี่เขาให้บริการอาหารรสมือแบบพื้นเมืองภูเก็ตครับ นี่เราไปดูกันนะฮะสักครู่ว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ เปิดทุกวันครับผมให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้านะฮะจนถึง 4 ทุ่มกันนะครับคำว่าโต๊ะแดงเนี่ยก็มาจากบริเวณภายในร้านนะครับ ตกแต่งด้วยโต๊ะสีแดงนั่นเองครับผมรสมือของที่นี่ครับผมอันนี้เลยฮะเป็นผัดไทยสูตรดั้งเดิมภูเก็ตนั่นเองครับผมนอกจากนี้ก็นะฮะมีเมนูปลาครับผมที่โอ้โหแบบ อร่อยมากๆครับผมนอกจากนี้นะฮะยังมีนะครับตัวกุ้งครับผมตัวนี้ก็อร่อยมากๆจริงๆฮะบรรยากาศนี่แบบสุดฟินครับผมใครที่มาที่นี่แล้วถ่ายรูปไว้กระซิบบอกนิดนึงกลับมารอบหน้าคุณเข้าฟรีนะ